วันนี้เรามาทำอะไรพอตเตอร์
มา
<laughs> อะไรมาทำอะไร มาแกะกล่องโทรศัพท์ใหม่
แกะกล่องโทรศัพท์ใหม่
ของใคร
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรของระเบล
อ๋อโอเคพอดีนะเบลสั่งมาจาก Shopee
ขอแห่งเหรอ
แกะเหรอ เดี๋ยวเราฉีดแอลกอฮอล์ก่อนครับ อย่าเพิ่งนะเบลอธิบายคนดูแป๊บหนึ่ง ก็ เป็นกล่องพัสดุจาก iStudio by SPVI นะคะ ก็คือสั่งจากใน Shopee ช่วงตอนเปิดตัว Pre-order ค่ะ วันที่ 1 ตุลาคมนะคะ ก็คือพิเศษก็คือได้ส่วนลด ทั้งหมดใน Shopee ก็คือ 7,000 บาท ที่เอาก็คือส่วนลดนี้นะคะ เพราะว่า โทรศัพท์เครื่องเก่าเป็น 6S Plus นะคะ รุ่นแบบตอนนี้คืออายุแก่มากแล้ว จะแกะแล้วเหรอมาแกะเลย เราจะมาเริ่มเปิดกล่องกันเลยนะคะอันนี้เราก็สั่งซิมมาจาก AIS นะคะ เป็นซิมใหม่ ซิมพรีเมียม ซิมเบอร์สวยเห็นไหม โอเคเราวางซิมก่อน เราจะมาเริ่มเปิดกล่องกันเลยนะคะพอตเตอร์มาช่วยนะเบลเปิดกล่องเปล่า เร็ว
แล้วยังไม่ให้ไป
<laughs> นี่ไงเรียกอยู่นี่ไง เร็วๆ เร็วๆนะพอตเตอร์กรีด เตอร์เจาะ เอาคว่ำในลูกคว่ำ นี่ชิง ในกล่องเขาก็จะมีเป็นอันนี้เหมือนเป็น thank you card นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นกล่อง ของ iPhone ที่ห่อบับเบิลมาค่อนข้างหนาเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็จะเป็นเหมือน thank you แล้วก็จะเป็นใบเสร็จ ข้างล่าง ทีนี้เรามา แกะเครื่อง กันเลย ว้าว มาแล้ว นี่นะคะก็จะเป็น เราจะมาแกะกล่องกันนะคะ อันนี้เขาก็จะไม่มีพลาสติกนะคะที่กล่อง เราก็ต้อง จี๊ด มันดีนะคะ ความรู้สึกตอนเปิด ว้าว ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ในรอบประมาณ 5 หรือ 6 ปีเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าอันนี้คือเครื่องเก่า เป็น 6S Plus นะคะ เครื่องเก่าคือสภาพแบบ ทุเรศมากเอาจริงๆ จอแตกนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือทุกคนจะถามว่าทำไมต้องเอาอะไรมาปิดตรงนี้นะคะ พอดีไปเปิด ไปเจอใน TikTok นะคะ เป็นร้านซ่อมโทรศัพท์ ชื่อดังร้านหนึ่งนะคะ เขาแนะนำมาก็คือกล้องเราอะเวลาถ่ายมันจะสั่นแบบจิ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 เงี้ยจิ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 เงี้ย เขาบอกให้เอาแม่เหล็กหาแม่เหล็กมาติดตรงกล้องอะมันจะหายสั่น แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ก็คือเราเอาไว้สำรองแบบว่าเวลาอยากถ่ายรูปอะไรเงี้ย แล้วคือมันหงุดหงิดใจมากเลยเวลากล้องสั่น แล้วพอเอาแม่เหล็กมาติดตรงเนี้ย มันก็แบบ ช่วยได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำให้กล้องใช้ได้ อันนี้ถ้าแบบมองใกล้ๆค่ะ กล้องเราอะ เลนส์ก็คือร้าวไปแล้ว แล้วคือหน้าจอก็ร้าว ก็คือทุกคนจะแบบทำไมไม่เปลี่ยนโทรศัพท์สักที ก็คือ <laughs> ยังไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนนะคะ ก็เลยช่วงนี้ได้ลดไป 7,000 ก็เลย จัดไปค่ะ เรามาดูเครื่องกันดีกว่านะคะ ว้าว นี่นะคะ 13 Pro Max สี Sierra Blue นะคะ สีเขาจะออกแบบ กึ่งฟ้ากึ่งเทา จะเหลือบฟ้าเหลือบเทาอ่ะ ซึ่งเป็นสีที่สวย แล้วคือแบบ กล้องคือใหญ่ตามที่เขา พูดกัน จริงๆเลยอะค่ะ กล้องแบบ เกือบเท่าเหรียญ25 ตังค์อะ เหมือนแล้วคือถ้าเปรียบเทียบกับเลนส์กล้อง มือ กล้องใหญ่มากนะคะ เลนส์ ก็คือตามที่เขาเคลมมาค่ะว่าเขาอัปเดตกล้องมานะคะ นี่เราก็จะมาเดี๋ยวเราขอเช็ครอบเครื่องนิดนึง แบบขอบเขาคือแบบส่องกระจกได้อะ ขอบคือเงา หรูหราหมาเห่ามากนะคะ เพราะว่าไม่ได้ แล้วก็ ชวิง คือในกล่องก็คงไม่ต้องเปิดอะไรกัน <laughs> มีคนเข้าห้องน้ำ ในกล่องคือไม่ต้องเอาอะไรให้ดูอะค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเดิมก็คือมีสายชาร์จ แล้วก็มีคู่มือ แล้วก็มี ที่จิ้มซิม แล้วก็เป็นในซองคู่มือก็จะมีสติกเกอร์ iPhone นะคะ สติกเกอร์ Apple นะคะ นี่มาได้แล้ว เดี๋ยวเปิดเครื่องแป๊บนึง อันนี้นะคะก็เป็น iPhone 13 Pro Max นะคะ สี Sierra Blue นี่ ก็ขอจบการ Unbox iPhone เพียงเท่านี้นะคะ มีโอกาสจะมารีวิวการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ให้ได้ชมกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย